ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องช็อกบอลนะครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่มแจก ID ก็ต้องบอกว่าเป็น ID ที่เล่นมา 2-3 เดือนมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ID หนึ่งก็ทำทีมไฟครบแล้วอีก ID หนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> นะฮะก็เอาไปเล่นต่อกันเอาเนาะนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผู้โชคดีก็จะมีแค่ 2 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนที่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าสุ่มนะครับ ก็จะมีแค่ 30 คนแรกที่คอมเมนต์นะครับผม แต่ถ้า 30 คนแรกมีคนที่เม้นผิดกติกาแบบว่าเห็นเยอะมากเลย เม้นเอารูปเพจมาแปะ ผมบอกให้เอาที่ติดตามรูป Facebook หลังผมมาแปะ แต่ว่าก็ยังจะเม้นรูปเพจมาแปะ เพราะว่าไม่ได้ฟังที่ผมพูดหรือไม่ได้อ่านกิจกรรมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค คือคนเม้นเนี่ย 93 คนใช่ไหม ผมเอาแค่ 30 แต่คนเม้น 93 มาดูกันว่าใครจะได้บ้าง กดไปที่ใหม่ล่าสุด แล้วก็บนบนเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ บนบนเนี่ยยังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับผม ผมจะกดเพิ่มเติมไปดูอันล่างแล้วกัน เลื่อนปื๊ดเลย มีปื๊ดบอกเลยบนบนไม่ได้แน่นอน ล่างๆเนี่ยจะได้ <laughs> ล่างๆจะได้ คนแรกมาแล้วครับผม คนนี้เลยนะครับ คนนี้เลย ไปก๊อปชื่อครับผม จึ๊บ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ง่ายครับผม ง่ายๆเลยครับ โอเค คนที่2ทำถูกครับผม บอกแค่เอารูปผมมาแปะ แค่นั้น ง่ายไหม ง่ายมาก คนที่3คนนี้ผิดกติกานะครับ บอกให้เอารูปเฟซผมมาแปะนะครับผม ก็คือที่กดติดตามมาเรียบร้อย ปลิวไปแล้ว คนที่4 ไป ผมบอกแล้วว่ามันต้องมีคนทำผิดกติกา ผมเห็นอยู่ คนที่4 อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้เฟซเราเหรอ ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าคือนึกว่าไม่ใช่ โอเค ไป คนที่4 ต่อไปคนที่5ครับผม คนที่5ผิดกติกาเรียบร้อย คนที่6ก็ผิดเรียบร้อย คนที่7ได้ มันจะคุมน้ำเงินยากหน่อยนะ ไม่ใช่คนที่7สิ อันนี้1 2 3 4 5 คนที่5ยังได้แค่5คนอยู่นะ นี่คนที่6เรียบร้อย คนที่6แล้วก็ต่อไปคนที่7เรียบร้อย ได้ ไปเลย ต่อไปคนที่8 คนที่8โอเค เรียบร้อยมา ต่อไปคนที่9เรียบร้อย คนนี้ไม่ได้ครับผมผิดกติกา คนนี้คนที่9ของจริง มาเลย ต่อไปคนที่10เรียบร้อย คนนี้ผิด อันนี้อะไรวะเนี่ย ตั้งค่าโปรไฟล์กดติดตาม โอเค ลองคลิกเข้ามาดูนะ คนที่เท่าไหร่วะเนี่ย แม่งพูดแล้วลืม 1 2 3 เอ้ย 10 คนแล้ว โอเค ดูตรงนี้ได้ดีกว่า โอเค คนที่10 ต่อไปคนที่11ครับผม คนที่ผิด คนที่11คนนี้ได้ มา กิจกรรมนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับผม ง่ายมากๆครับ คนที่12 โอเค ต่อไป 13 คุณนับผิดป่าวะเนี่ย <laughs> โอเค 13 ต่อไปคนที่ 14 ต่อไปคนที่ 15 โหโคตรง่ายเลยกิจกรรม ผมขี้เกียจทำมันยุ่งยากไงขี้เกียจมานั่งอ่านแบบว่าเฮ้ยผมมีเหตุผลอย่างนั้นผมมีเหตุผลอย่างนี้ไม่เอาขี้เกียจ ต่อไปกี้ก๊อปแล้วมันไม่ขึ้นเหรอจึ๊บ ต่อไป 17 อันนี้ของจริง 17 อ่ะคนนี้ ต่อไป 18 18 18จ้า 18 ต่อไป 19 อันนี้ โอเค ปึ๊บ ต่อไปคนที่ 20ไม่ถูกนะ อันนี้ก็ไม่ถูก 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 โอเค คนนี้ได้ไป ต่อไปคนที่ 21 ครับผม โอเค ไป ผมก็จะแจกเรื่อยๆนะ แต่ผมขอเวลาปั้นเฉยๆแค่นั้นเอง แจกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้นะครับผม กดติดตามไว้ เพราะว่ากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้ตลอด นะครับ จะสร้างและแจก นี่คนนี้ไม่ได้ <laughs> แต่ว่า ID หน้ารู้สึกว่าผมจะอยากจะขอเล่นยาวแบบว่า อยากจะเติมให้มันสัก V4 ไปเลยทีเดียวหรือ V5 V6 V7 เลย ต้องรอดู นะครับผม เรียบร้อยคนนี้ได้ แล้วก็คนที่ 25 ครับผม ต่อไป 26 โอเคนี้ ติดตาม โอเค ปึ๊บ ต่อไป คนที่ 27 หวานใจ หวานใจยายตัวแสบอะเป่า ต่อไปคนที่ 28 ก็ส่วนมากก็ทำถูกหมดแหละ เอาจริงส่วนมากก็ทำถูกหมดแหละ แต่บางคนส่วนน้อยไง เด็กน้อยที่ทำไม่ถูก ไม่ได้ฟังที่ผมพูดแหละ จริงๆ ไป อ้าวข้ามมาสักไกลเลยคนนี้ ต่อไปคนสุดท้ายครับผม แถมเอาผิด <laughs> ผิดอ่ะคนนี้ก็ผิด เน็ตกากอะไรก็ไม่รู้คนนี้ถูกเรียบร้อย การตั้งค่าโปรไฟล์เรียบร้อยครับ นอกนั้นก็ใส่เจียเสียใจด้วยครับผมนะฮะ บอกแล้วว่ากิจกรรมผมเนี่ยจะโพสต์หลัง 4 โมงเย็นนะครับผม ก็คือ 16 นาฬิกานะครับ หลังตอนนั้นก็คือเวลาไหนก็ได้ก็คือหลายคนก็คือมารอหน้าเพจเลยนะ หลายคนคือมารอหน้าเพจเลย แล้วก็แบบปึ๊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 บลงอย่างไวนะครับ คนพวกนี้นะครับ แล้วก็คนที่ไม่ฟังหาเหวเลยนี่ มาเม้นในโพสต์นี้ เห็นไหมคนที่ไม่ฟังและไม่ฟังหนักเลยนะคือดูดิแต่ละคนคืออันนี้คือติดตามเพจหมดเลยไม่ฟังกันเลยโอเคมาเริ่มกันเลยครับผมนะฮะ ถ้าสุ่มได้ชื่อใครก็คือการคัดออกเหลือ2ชื่อสุดท้ายคือคนที่ได้โอเคไหมง่ายสุดๆเลยครับไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา คนแรกที่โดนคัดออกจะเป็นใคร ไปแล้วหนึ่งมิโดริยะอิซึคุ ลบออก ไปคนที่2ใครจะโดนลบออก จือ พงพิพัฒน์ครับผมอาจจะอ่านชื่อทุกคนไม่ถูกนะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับผม คนที่3เขียวแน่จังหวะนี้ ไอเนี่ยสุวัชชัยเปล่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่งไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆใครได้ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะ ทะอะไรธนโชคเหรอ ไปเรื่อยๆครับผม จืบการ์ตูนแน่นอนจังหวะนี้ เรียบร้อยการ์ตูนไปแล้ว แหมเสียงคนออกไปนี่คือตบมือด้วยนะ ใครคนไหนเอาระหว่างกลาง ฮิโซอะไรเนี่ยไปแล้ว เหมือนระหว่างกลางแต่ฮิโซไปสีแดง สีน้ำเงินแน่นอนจังหวะนี้เลยหรือเปล่าเลยหรือเปล่าไม่เลยนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเฮ้ย นึกว่าจะไปสีแดง มาแล้วครับค่อยๆค่อยๆร่วงไปทีละคน แมวโฉดเป็นไง เรียบร้อย เหลือ21คนแล้วครับผม ใครสีเหลืองก็เขียวเหลืองก็เขียวเหลืองหรือเขียวเขียวว่าทศพรเรียบร้อยภาษาไทยพออ่านได้อยู่ สีแดงปะเนี่ยจังหวะเนี้ย เรียบร้อยสีแดงณัฐวัฒน์ครับผมไปแล้ว ต่อไป คนที่ไม่ได้ก็เสียใจรอรอบหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะปั้นให้ดีกว่านี้ <laughs> ใครป้า เรียบร้อย เหลือ18คนแล้วครับ ใคร สีน้ำเงินจังหวะนี้นั่นไง เรียบร้อยยศศักดิ์เหรอ ไปแล้วครับ เหลือ17ชื่อ โอ้โหอย่างนี้สีเขียวแน่นอนกนกวันแก้วขาวเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอ้โหอารีนามาเนี่ยอารีนาอารีนา <laughs> ไม่ใช่อารีนา อารีนาอีเลนาสิเรียบร้อยไปแล้วครับผม เฮ้ยภูมิพิพัฒน์นี่เฉียวไปเฉียวมาเนี่ยเรียบร้อยครับกนก <laughs> ไปแล้ว เหลือใครเหลือใคร สีเหลือง เรียบร้อย เสียใจด้วยนะครับผมสำหรับคนที่โดนคัดออก ริมูรุเทมเพลสว่าขนาดระดับ จอมมารนะเนี่ย ยังโดนคัดชื่อออก <laughs> ตอนนี้ไป2แล้วมิโดริยะกับไอ้ริมูรุ สีเขียวหรือเปล่าเรียบร้อยอภิวัตครับผมไปแล้วครับ เหลือ11ชื่อนะ เฮ้ยคนที่ได้ไอ้คนที่เหลือเนี่ยต้องลุ้นแน่ๆสีเหลืองจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม อดิเทพ เฮ้ยบังบีมนี่คือ ของจริงว่ะอยู่โคตรนาน เดี๋ยวทักปุ๊บไปปั๊บแน่เลย <laughs> อะไรเนี่ยพัทดลเหรอไปแล้วครับผมสีแดง ยังไงเฮ้ย คนที่ชื่อเต้ชาแนลนี่ยังไม่เฉียดเลยเนี่ยเฉียดมาแล้ว ใครสีไหนน้ำเงินไหนน้ำเงินไหนเฮ้ยเลย ไปสุภกิจ เช็ดเค เลยไปเฉยเลย บางบีมจังหวะนี้เขาเลือกนายว่ะ <laughs> ไปแล้วครับผมหลังจากทักเมื่อกี้นี้เหลือ7ชื่อแล้วครับผม2ชื่อสุดท้ายนะที่จะได้ไปนะครับผม แล้วก็จะมาลุ้นกันว่าใครจะได้1ได้2ภูลพิพัฒน์ไปแล้วครับผม ไป เดี๋ยวจะมีลุ้นรอบสุดท้ายก่อนนะ2คนสุดท้ายคือจะลุ้นว่าใครจะได้ ID เซิร์ฟ608ไป คนที่เหลือก็คือจะได้ ID เซิร์ฟ614นะ นิติธรไปแล้วครับผม คนที่ได้เซิร์ฟ614เนี่ยก็เอาไป ปั้นเล่นๆนะครับผมขำๆเนาะ นะครับ มาซากะไปแล้วครับผมเรียบร้อยเหลือ4ชื่อนะ4ชื่อสุดท้ายครับผมคุณได้เข้ารอบ4คนสุดท้ายครับใคร โอ้โหมาแรงมาแรงกูว่าแล้วมาแรงเต้ชาแนล <laughs> ไปแล้วครับผม คัดคนออกคนสุดท้าย จึ๊บ ใครจะโดน ชื่อใหญ่ด้วย โอ้โห มาขนาดนี้รู้เลย รู้เลยสีน้ำเงิน เรียบร้อยครับ JJ เราได้คนได้แล้วครับ2คนนะครับ ก็คือจิตติพัฒน์นะครับกับณัฐภาคนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็คือการลุ้นว่าคนไหนจะได้ ID เซิร์ฟ608นะครับ คือเซิร์ฟ608เนี่ยมันปั้นทีมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ VP 3 ตอนนี้นะครับผม แล้วก็เซิร์ฟ614เนี่ยเป็น VP 2เนาะนะครับผมก็ต้องเอาไปทำเยอะหน่อยนะครับผมนะฮะ ก็รอบนี้เราจะมาสุ่มนะครับ คนที่ได้เซิร์ฟ608นะครับผม ส่วนคนที่ชื่อไม่ขึ้นก็คือได้614นะ โอเค 1 2 ไป ใครจะได้เซิร์ฟ608มาอย่างนี้ โอ้โห สีแดงครับ ณัฐภาคหวานใจนะครับ ยินดีด้วยครับผม คนนี้นะครับ ได้ดีเซิร์ฟ608นะครับผม ส่วนจิตติพัฒน์นะครับผม ได้เซิร์ฟ614นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ รอบหน้าเอาใหม่แล้วกันเนาะนะครับผม 2ชื่อนี้นะครับ ทักเพจช็อกบอลมาเลยครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่ง ID ให้นะครับ คนหนึ่ง608นะครับ คนหนึ่ง614นะครับผม อ่ะ เขียนไว้เลย614อ่ะ608อ่ะ โอเคนะ 2คนนี้นะนะครับผมก็อย่าลืมทักมาที่แฟนเพจช็อกบอลนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะ ปั้นใหม่นะครับผมแล้วก็จะปั้นทีมอะไรก็ไม่รู้ต้องรอดูแล้วกันเนาะนะครับแต่อาจจะเติมไม่รู้ว่าจะเติมเท่าไหร่มันต้องรอดูอีกทีดูหน้างานอ่ะคนดูนะครับเราจะมา stream สดให้ทุกคนได้เข้ามาพูดคุยกันแน่นอนนะครับก็รอแล้วกันเนาะนะครับผมบอกผมด้วยนะว่าเซิร์ฟใหม่มาตอนไหนวันไหนบ้างในเดือนนี้เนี่ยหมายถึงว่าเดือนนี้นะเซิร์ฟใหม่มาวันไหนบ้างโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย